กราบสวัสดีท่านผู้ชมกันอีกหนึ่งครั้งครับตามคำเรียกร้องนะสำหรับวันนี้นะครับกับปีนี้คลิปนี้น่าจะเป็นคลิปสุดท้าย กับการส่งงานนะฮะสำหรับรถที่เข้ามาทำการเคลือบแก้ววันนี้คิวเคลือบแก้ววันนี้ส่งวันนี้นะฮะแน่นอนครับลูกค้านะครับเลือกที่จะทำการเคลือบแก้วแบบ Aqua Coat Pro สามารถเสร็จสิ้นได้ภายในหนึ่งวันนะฮะแล้วก็ออกมาได้เรียบร้อยสวยงามด้วยทีเดียวนะครับสำหรับคันนี้นะครับคิวคือ Toyota Corolla Cross นะครับ ชื่อก็บอกอยู่ครับตัวนี้นะครับเป็นตัวที่มีความนิยมอย่างสูงอีกหนึ่งคันเลยครับสำหรับช่วงที่ผ่านมานะครับมาเกือบทุกสีแล้วขาดอยู่สีเดียวสีดำนะฮะสีแดงมาแล้วหรือยังนะสีแดงมาแล้วหรือยังเนาะเออสีแดงไม่มาสีแดงไม่มาสีดำกับสีแดงผมไม่แน่ใจว่าสีดำมาหรือยังนะแต่สีนี้เป็นอีกหนึ่งสีสีขาวสีน้ำเงินมาก่อนสีขาวสีเทาสีน้ำตาลนะฮะ สีแดงยังไม่มากับสีดำมันสีดำจะมานะจำไม่ได้นะโอเคไม่เป็นไรนะครับสำหรับคันนี้ต้องขอขอบพระคุณท่านเจ้าของรถคันนี้มากนะครับคุณสมคิดนะฮะให้ความไว้วางใจนะครับเมื่อวานโทรมาคุยกันช่วงห้าโมงครึ่งไม่รีรอนะครับจองคิวเคลือบแก้ววันนี้เลยส่งรถกันตั้งแต่หกโมงเช้านะฮะลูกค้าสะดวกแบบไหนผมก็ต้องสะดวกแบบนั้นนะฮะไม่ต้องกลัวนะฮะว่า จะมาตีห้าจะมาตีสามผมก็ส่งอ่ะนะครับจะบอกไว้ก่อนแต่อย่ามาบ่อยครับอย่างนี้เดี๋ยวจะไม่ได้นอนกันนะครับก็ถ้าลูกค้าสะดวกไหนผมยินดีทุกกรณีนะครับสำหรับคันนี้นะฮะใช้เวลาในการทำหนึ่งวันนะครับออกมาได้อย่างเรียบร้อยสวยงามเนื่องจากหนึ่งรถของลูกค้าเป็นรถใหม่ป้ายแดงไม่มีริ้วรอยจากการใช้งานด้วยนะครับถ้ามีริ้วรอยจากการใช้งานเยอะเนี่ยแน่นอนครับการทำงานก็มันก็จะมากขึ้นเป็นปกตินะครับส่วนนี้นะครับ ทำให้เราต้องขัดงานได้นานขึ้นแต่อันนี้เราขัดงานไวหน่อยแล้วก็เตรียมผิวเรียบร้อยนะครับเคลือบอบตามเวลาเลยทีเดียวนะฮะสำหรับคันนี้ต้องขอขอบคุณท่านลูกค้ากันอีกหนึ่งครั้งนะครับที่ให้ความไว้วางใจนะครับให้การสนับสนุนกันมานะครับตลอดเลยทีเดียวเป็นคันสุดท้ายของปีนี้นะครับที่ได้รับลด สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะตอนนี้ไม่มีอีกแล้วนะฮะ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้คันนี้คันสุดท้ายขอขอบคุณท่านลูกค้ามากไม่ว่าจะแพ็กเกจเล็กแพ็กเกจใหญ่ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นี้ยัง ยังมีแค่นี้เท่านั้นครับจะบอกว่าไม่มีอีกแล้วครับผมต้องขอขอบพระคุณนะฮะท่านเจ้าของรถคันนี้ด้วยนะครับผมมาตั้งแต่หกโมงเช้านะครับ ตอนนี้เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะครับต้องขอขอบพระคุณท่านลูกค้ามากๆครับอย่างที่บอกนะครับคันไหนที่มานะครับได้รับส่วนลดได้รับการทำงานที่ดีเยี่ยมทุกคันแน่นอนครับสำหรับวันนี้นะฮะมิกกี้ RPM Auto Detailing ขอกราบสวัสดีปีใหม่ทุกคนนะครับ สิ้นปีเก่า แล้วนะครับตอนนี้เดี๋ยว ปีใหม่เจอกันใหม่โปรโมชั่นใหม่ งาน ยังคงคุณภาพเหมือนเดิมวันนี้มิกกี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ